นักลงทุนทุกท่านเนี่ยในช่วงที่แล้วเราก็ได้อะไร ในข้อมูลกลยุทธ์การลงทุน แล้วก็ mindset ของทางด้านทั้งสองท่านนะคะ ก็คือคุณนิพนธ์ สุวรรณประสิทธิ์นะคะ กรรมการผู้จัดการของบริษัทหลักทรัพย์ไอราจำกัดมหาชนด้วยแหละอะมหาชนด้วยเดี๋ยวลืมเดี๋ยวแกว่าเอา แล้วก็ทางด้านคุณลุงโฉลกสัมพันธรักษ์นะคะก็เป็น นักลงทุนที่คร่ำวอดในวงการมาโดยตลอดนะคะรอบที่แล้วเรากำลังดู wave ระหว่างประเทศไทยนะคะทางด้านเชิงเทคนิคแล้วก็ทางด้านพื้นฐานด้วยที่คุณนิพนธ์ระบุว่าประเทศไทยของเรายังมีปัญหาทางด้านพื้นฐานนะคะเดี๋ยวเมื่อสักครู่เราก็ เขาเรียกขนหัวลุกนะแกบอกว่ารอบนี้มันจะหมดรอบยังไงไปแล้วนะถ้านักลงทุนที่ไม่ได้ฟังรอบที่แล้วก็ไปดูรีรันก็แล้วกันอ่ะเดี๋ยวมาสวดตรงนี้กันต่อนะคะค่ะคุณลุงโฉลกค่ะ เมื่อสักครู่ทางด้านคุณนิพนธ์ก็พูดถึง เทรนด์ระยะเวลา พื้นฐานนะคะทั้งหมดทั้งมวลแล้วก็ขนหัวลุก แกบอกให้นับเจ็ดปีเจ็ดเดือนนะคะในรอบปีห้าหนึ่งจนจนเนี่ยมันปีห้าแปดจะจะครบเจ็ดปีเจ็ดเดือนแล้วก็โปรแกรมลุงถึงหรือยังคะ
อันนี้ก็ตอบเหมือนเดิมอีกคือไม่รู้ ไม่รู้จริงๆนะฮะไม่รู้แล้วไม่คิดจะรู้ด้วย นะถ้าถ้าโปรแกรมสั่งขายก็ขาย ก็มันมันก็ได้ผลมาตลอดไม่ไม่ไม่เห็นต้องรู้อะไรเลย แต่ถ้าจะรู้เนี่ยนะก็เป็นบัญชี speculation หรือ gambling ก็ได้นะเพียงแต่ว่าถ้ารู้ถ้าให้ให้ลุงดูตอนนี้นะลุงก็ดูว่า high เดิมเท่าไหร่พันหกร้อยใช่ไหม ประมาณพันหกร้อยใช่ไหม high เดิมราคา close อะนะฮะตอนนี้เท่าไหร่ล่ะ ตอนนี้มัน high ตอนนี้มันประมาณเท่าไหร่ พันห้าร้อยห้าสิบก็ก็ risk ห้าสิบ point ถูกไหมฮะ risk ห้าสิบ point แปลว่าถ้าถ้าพลาดเนี่ยนะเจ๊งห้าสิบ point รับได้ไหมล่ะ ถ้ารับได้แล้วมาดู reward เท่าไหร่ ก็ทำ Fibonacci projection ไปหา target ของมัน นะฮะ ถ้าทำ projection จากจุดนี้ก็จากตรงสุดมาอันนี้แล้วลงมาอันนี้นะฮะ ก็เอาที่ประมาณ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เอา projection นะฮะ ไม่ใช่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  retracement อันนี้ดู reward ก่อนนะฮะ risk รู้แล้ว ห้าสิบ point นะฮะ ห้าสิบ point ดู reward possible possibility ของ reward เท่าไหร่ ก็เป็นไปตาม Fibonacci projection นะครับ ซึ่งอันบังเอิญนะโปรแกรมอันนี้ผมลุงใช้ไม่เป็น
ลุงใช้ไม่เป็นลุงใช้เบต้าสต็อก
นะฮะ ใช้ได้ตรงนั้นแล้วก็ลงมา ไม่ใช่อันนี้ขึ้นไปแล้วก็ลงอันนี้ projection มันต้อง สาม จุดนะฮะ จาก base ขึ้นไป top แล้วก็ลงมาที่ correction
สิบลงเยอะ
นะฮะ เอาจากจาก base ก่อน แล้วขึ้นไปที่ peak แล้วก็ลงมาที่ trough นะฮะ ไปที่ peak แล้วลงมา trough ใช่เนี่ยมันขึ้นมานะฮะเพราะฉะนั้นตัวเลขอันแรกเนี่ยนะฮะคือคือสิ่งซึ่งถ้าเป็นไปตามที่เราคาดนะฮะอันแรกนี่ถึงแน่ๆนะฮะแต่มันมักจะถึง หกสิบเอ็ดจุดแปด golden proportion นะครับถ้าเป็น extended wave ห้า มันจะไปที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด สองร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำนะฮะเพราะฉะนั้นเราเอาแค่ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก่อน short term ประมาณเท่าไหร่ครับ หกสิบแปด สองพัน ใช่ไหมฮะ
ตรงนั้นเท่าไหร่คะฟีโบอะ
Fibo ที่ หกสิบเอ็ดจุดแปด
หกสิบเอ็ดจุดแปดนะ
ก็ สองพัน น่ะนะฮะใน สองพัน reward เท่าไหร่ล่ะเท่าไหร่
โอ้ก็เยอะนะคะ
ใช่ไหมตอนนี้มันมันเท่าไหร่ พันหก reward สี่ร้อย
ห้าสิบ เออ
risk ห้าสิบ หนึ่งต่อแปดเอาไหม
เอา
ต้องยอมเสียนะ
ยอม
ถ้าเจ๊งเนี่ย เสียห้าสิบถ้าได้ได้ เนี่ยคำนวณอย่างนี้นะฮะแล้วเสร็จแล้วค่อยมาคำนวณ position sizing ว่าเรามีเงินลงทุนแต่ละครั้งแต่ละครั้งเท่าไหร่ นะฮะเราเอาไอ้ห้าสิบจะไปหาร มันจะออกมาเป็นจำนวนหลอตหรือจำนวนหุ้น พอเข้าใจไหมฮะ คือคำนวณค่า R multiple นะฮะนี่เป็นเป็นบัญชี speculate นะบัญชีที่สองบัญชีหนึ่งนี่ทำตามระบบอย่างเดียว ถ้าบัญชีสองต้องดูอย่างนี้นะฮะดูว่าถ้าเจ๊งเจ๊งเท่าไหร่อันนี้ต้องก่อนเลยครับ อย่าไปคิดว่ากำไรเท่าไหร่นะฮะอันนั้นมันฝันฝันหวาน นะครับเราก็มีประสบการณ์ทุกคนแล้วเจ็บตัวมาตลอดเพราะฉะนั้นดูก่อนว่าเจ็บเนี่ยเจ็บเท่าไหร่รับได้ไหม
ห้าสิบ point ก็โอเคนะ
ห้าสิบ point รับได้ไหม
ได้สี่ร้อยอ่ะ
ห้าสิบ point กับสี่ร้อยนะฮะถ้ารับได้ก็เข้า คราวนี้บางคนบอกรับได้พอขึ้นไปห้าสิบ point ขึ้นไปห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสองเอาละ ขายหมูแล้วอย่างนี้ใช้ไม่ได้ไม่มีระบบนะไม่มีไม่มีความเป็นระเบียบเลยมันต้องฝึกระเบียบด้วยแล้วก็ใช้ความรู้ต่างๆมาช่วยประกอบกันนะฮะอันนี้ในกรณีที่เราคาดว่าไม่ใช่ B มันจะเป็นเวฟห้าอย่างที่อาจารย์บอกนะฮะ ในกรณีอื่นล่ะ ถ้าสมมุติว่าสามลงสี่ A B C X A B C อาจารย์บอกจบแล้ว ถ้าผมบอกบอกว่า A B C X A B C เป็น A ล่ะครับ เป็น A เฉยๆนะฮะเป็น A ลงมาตรงนั้นเป็น A แล้วที่ขึ้นไปตรงนี้เป็น B แล้วลง C อีกทีหนึ่งซึ่ง B ลง C ใน wave สาม สี่เนี่ยจะเป็น failed A B C คือ C ยกเสมอ เพราะเราจะเห็น C เนี่ยอยู่เหนือกว่า trough อันสุดท้าย ซึ่งจะ correspond กับการพังทลายของตลาดอื่นเขาลงเราก็ลงด้วย แต่เขาอาจจะลงเป็นหนึ่งลงสองแต่เราลงเป็น B ลง C ของ wave สี่ ก็เป็นไปได้เห็นว่ามันไปกับเขาได้เพราะฉะนั้นความเป็นไปได้อันนี้ก็มี ว่ามันเป็นการขึ้น wave B เพื่อจะลง C นะฮะเพราะ wave สาม สี่เนี่ยลักษณะสำคัญของมันคือมันจะเป็น sideway ยาวเสมอ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ แล้ว A B C ยกนี่เกือบจะเสมอ เพราะฉะนั้น A B C X A B C เนี่ยมันเป็นกรณีซึ่ง rare case ของ wave สาม สี่ อันนั้นเป็นเป็นกรณีอ่าหนึ่ง สองมากกว่าเป็นซิกแซก นะฮะ wave สาม สี่มักจะเป็น flat นะฮะถ้าถ้าเรียนเรื่องเรื่อง Elliott Wave มาเนี่ยนะฮะเพราะความเป็นไปได้นะฮะว่าตรงนี้เนี่ยลงมา A ไม่ใช่ลง สาม สี่ แล้ว ลง สาม แล้ว A แล้วขึ้น B เพื่อจะลง C เป็นอันหนึ่ง หรือว่า สาม สี่ เรียบร้อยแล้ว เราจะขึ้น wave ห้า เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เป็น extended wave ห้า ไปไกลเลยอันหนึ่ง หรือจะเป็นอ่า bull trap ขึ้น wave ห้า เหนือกว่า สาม นิดเดียว ซึ่งเกิดขึ้นบ่อยมากนะฮะ bull trap จับเอาไว้แล้วลงดิ่งเลย ก็เป็นไปได้ มันมีเห็นไหมฮะ มี possibility คิดให้ดีก่อน มันมีทั้งหมดกี่ possibility แต่ละ possibility เนี่ยมี probability ยังไง เอาเข้ามาประเมินกันนะฮะ แล้วเสร็จแล้วค่อยไปเลือกพนันว่าจะพนันตรงไหน เห็นไหมฮะ แล้วพอเลือกพนันเสร็จแล้วดูด้วย risk เท่าไหร่ ที่รับได้นะฮะ จาก risk อันนี้เอาไปคำนวณเป็น position sizing ไม่มีมั่วเลยเห็นไหมฮะ ทุกอย่างเป็นไปตามระบบหมดเลยนะแล้ว position sizing เนี่ยสำคัญมากนะฮะสำคัญมาก คนเราเนี่ยได้กำไร ห้า ครั้งขาดทุน ห้า ครั้ง ถ้ามี position sizing ถูกต้องเนี่ยเขากำไรเยอะ ถ้าผิดเนี่ยอาจจะขาดทุนได้ซ้ำเพราะ position sizing จะต้องตายตัวนะ ถ้าจะเอา R multiple ก็ได้อย่างนั้นตลอด ถ้าจะเอา martingale ก็ต้อง double ทุกครั้งที่เสีย anti martingale ก็ double ทุกครั้งที่ได้ Kelly criterion ก็คำนวณยาวหน่อยเป็น position sizing เห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นตอบตรงๆไม่ได้เลยเห็นไหมต้องมีระบบพวกนี้ด้วย แล้วก็หา possibility ตอนนี้ลุงหาได้ สาม อัน possibility แต่ละอันเนี่ยค่า risk เท่าไหร่คำนวณเอาเอง นะครับ เพราะเห็นไหมฮะ มันต้องใช้ความรู้เยอะมาก เอาเขียวแดงดีไหม สี่สิบ วินาทีดีไหมไม่สนุกนะครับ แต่กำไรแน่ ไม่สนุกนะ
ตกลงเอ่อในเรื่องราวของเทคนิคก็ฟันธงไม่ได้เลยเนาะเนี่ย
ผมฟันไม่ได้อาจารย์ฟันได้
ค่ะ <laughs> ค่ะ ก็คือมีเงื่อนไขในแต่ละรูปแบบใช่ไหมคะ ในส่วนของเทคนิค แล้วพี่นิพนธ์ฟันกับเขายังไงคะ
ถ้าดูตามลักษณะนะครับ ผมว่าประเด็นไม่ได้อยู่ที่เซตอะนะครับอย่างในในคลื่นก่อนเนี่ยคลื่น B นะฮะ คลื่น B ที่ขึ้นไปพันแบบคลื่น B เนี่ยกลุ่มธนาคารพาณิชย์ทำ new high นะ คือในคลื่นห้าเนี่ยมันบอกว่าเป็นหุ้นรายตัวแล้วมันไม่เกี่ยวข้องกับหุ้นทางตลาดแล้วเราจะเห็นว่าหุ้นบางกลุ่มมันเริ่มเป็นขาลงลงไปเรื่อยๆแล้ว นะครับคือคือจากอยู่ที่ศูนย์ก็ขึ้นไปห้าบาทก็ลงไปหนึ่งบาทนี่ถือว่ามันลงไปจบแล้วใช่มันก็ลงไปเยอะแยะแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตัวที่ run หุ้น เซ็ตอยู่เนี่ยคือพวก เซ็ต ห้าสิบ เซ็ต ห้าสิบ run อยู่เนี่ยปรากฏว่ามันแตกกลุ่ม นะครับอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเงื่อนไขที่เซ็ตจะขึ้นไปข้างบนเนี่ยก็คือน้ำมันต้องขึ้นฮะ น้ำมันปิโตรเคมีต้องมา มีโอกาสมานะครับ ยุโรปฟื้น ราคาน้ำมันปิโตรเคมีก็มาตามทฤษฎีผลประโยชน์นะครับ ปล่อยให้ พ่อค้าน้ำมันปิดบ่อไม่ได้ วันหนึ่งก็ต้องให้ราคาขึ้นไปในระดับที่เขาสามารถที่จะเปิดบ่อต่อไป ถูกไหมครับ ไม่สามารถไปกดเขาหรือเอาเอาเครื่องบินไปโจมตีแบบอิรักแบบทำแบบนั้นไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่เซ็ตจะขึ้นไปนะครับ พันเจ็ดร้อย หรือตัวเลขก็ พันเก้าร้อย อะไรเนี่ยก็คือเป็นไปได้ทั้งหมดนะครับที่จะเกิดขึ้นแต่ราคาน้ำมันต้องขึ้น นะครับ ถ้าพึ่งพาเฉพาะ domestic play ไม่มีทางเป็นไปไม่ได้ อันที่สองการขึ้นเนี่ยเงื่อนไขจะเกิดขึ้นก็คือต้องมีการ เปลี่ยนรัฐบาลต้องมีการเลือกตั้งใหม่ เพื่อเป็นเงื่อนไขที่ทำให้ตอนนี้ fund flow มันต้องเข้า คือคือราคาน้ำมันขึ้นนะครับ แต่เงินไม่เข้า เขาไม่ใช่ว่ารังเกียจรัฐบาลเรานะครับเขาติดเงื่อนไขว่าเขาเข้าไม่ได้ นะครับ บางกองทุนเนี่ยเขาเข้าไม่ได้ไงเขาก็เลยเอาเงินที่ต้องเข้าเมืองไทยไปซื้อที่ฟิลิปปินส์กับจาการ์ตาไง
เราก็ทน
เขาเป็นกองทุนทิพย์ไงฮะ นะครับ แต่ถามว่าให้เราเลือกเอาว่าเราจะเอาตลาดหุ้นเราขึ้นไปทั้งทั้งที่ พี อี แบบนี้เหรอ แล้วสุดท้ายก็เหมือน พันแปดร้อย แล้วลงไปเหลือ สองร้อย หรือว่าจะแก้ไข ในเชิงโครงสร้างพื้นฐานของเรา แล้วก็ตลาดก็ sideway อยู่แบบนี้ไม่ได้ไปไหนจนเราให้ให้อยู่ไปอีกสามปี แล้วก็แก้โครงสร้างพื้นฐานเรื่องของเศรษฐกิจสังคมการเมืองให้มันจบดีกว่าไหมแล้วค่อยไป อันนี้มันคือพอเพียงเลย อันนี้คือสิ่งที่เราต้องการมากกว่านะครับว่าขึ้นไปโดยการเก็งกำไรโดยไม่มีพื้นฐาน สุดท้าย หุ้นหลาย ๆ ตัวที่ถูกปั่นขึ้นไปนะครับสิบเท่ายี่สิบเท่าแล้วเป็นไงฮะ แค่ในเวลาไม่ถึงสิบวันมันลงมาที่เก่าแล้ว เราจะเอาแบบนั้นไหมเราต้องการให้ตลาดหุ้นขึ้นโดยที่แล้วเราจะมาเจอแบบพันเจ็ดลงมาสองร้อยสี่ไหม
พี่พี่คะ
นะครับ
พี่เอาสามปีเหรอคะ
อะไรนะครับ
<laughs> พี่เอาสามปีใช่ไหมคะ
ถ้าหุ้นจะขึ้นจากตัวนี้ไปพันเก้าเนี่ยคุณม่อนยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับใช้เวลาแค่สามเดือนถึงเลย เห็นฮ่องกงขึ้นเมื่อวันก่อนไหมครับ
สองวัน
แค่สองวันนะขึ้นไปเยอะคือถ้าของเราจะขึ้นได้ก็คือต้องขึ้นลักษณะแบบนั้นไปพันเก้าภายในเนี่ยนะครับ รอบก่อนที่ขึ้นจากพันหนึ่งไปพันแปดเนี่ยคุณม่อนรู้ไหมใช้เวลาเท่าไหร่ ยี่สิบเอ็ดวันฮะ
รอบไหนคะ
รอบก่อนที่พันพันแปดอ่ะ
ปีสามเจ็ดเหรอคะ
ถูกต้องครับ
อ๋อเหรอ
ถูก ตอนที่ขึ้นอ่ะขึ้นจากห้าร้อยสี่สิบเจ็ดขึ้นมานะ
เราจะเจอไหม
ตอนเดือนกุมภา กุมภาของปีสามหกฮะ
จริงหรือเปล่า
แล้วปีเดียววิ่งขึ้นไปนะครับไปที่พันแปดนะครับ <laughs> ขึ้นไปที่พันแปด
เราก็ไม่รู้เพราะเรายังไม่เกิดอ่ะ
นะครับ คุณลุงก็จะอยู่ต่างประเทศนะครับ อยู่ต่างประเทศคือผมเนี่ยจะเชี่ยวชาญเรื่องตลาดหุ้นไทย
อ๋อยี่สิบเอ็ดวันขึ้นเลยเหรอคะ
ยี่สิบเอ็ดวันฮะ
อุ้ยถ้างั้นพันเก้าเราก็มีสิทธิ์สิคะถ้าเลือกตั้ง
นะครับ อย่าลืมว่าหลังจากที่มันมันขึ้นไปขึ้นห้ามันทำ A นะ ขึ้น B ยังเล่นได้อีกนะยังไม่จบนะแต่ตอนนี้นักลงทุนต้องต้องเลือกกลุ่มให้ดีเลือกตัวหุ้นให้ดี นะครับ คือตอนนี้ถ้าเราดูปัจจัยขนาดนี้นะครับคือหุ้นพื้นฐานถ้าไม่มีปัจจัยเนี่ยมันไม่เล่นเพราะมันจะโดนขายใส่ หุ้นปั่นไม่เล่นกูจะเล่นหุ้นเก็งกำไรพลาดรวมมากำไรยังไม่ออกบริษัทรับเหมาคุณจะเล่นจะทำไมเพราะไม่มีอะไรมาพิสูจน์ว่าว่าคือเท่าไหร่แต่หุ้นพื้นฐานถ้าจะขึ้นพื้นฐานต้อง back up ถึงจะขึ้นได้อย่างกำไรของธนาคารพาณิชย์ถ้า จี ดี พี ไม่โตขึ้นไม่ได้
ถ้างั้นรอบ รอบปีนี้ก็ธนาคารพาณิชย์ก็ยังทำอะไรไม่ได้สิคะ
เออก็ไม่ถึงก็เร็วเพราะว่า จี ดี พี ก็โตไง ไม่ใช่ติดลบไง
โปรแกรม
ไม่ได้ถดถอย
อยู่ด้วยไหมคะ
นะครับ
ไม่ได้พิจารณา
ไม่ดูเลยนะฮะ
ไม่ไม่รู้เลย
คือคือระบบถ้ามัน run โดย systematic อ่ะมันจะสั่งให้ซื้อซื้อสั่งให้ขายขายแต่แล้วมันบอกว่าคุณต้องทำทุกครั้งที่มันสั่งนะ ถ้ามันสั่งแล้วคุณข้ามไปครั้งแล้วคุณไม่ทำเนี่ยผลตอบแทนจะไม่เป็นไปตามนั้นนะ คุณต้องทำทุกครั้งที่มันสั่งขายคุณต้องขายนะพอมันสั่งซื้อคุณต้องขายก็คือระบบเทรดฟิวเจอร์ของเราที่เราสอนนักลงทุนคือระบบเดียวกันเนี่ย คือระบบเดียวกันนะฮะเพียงแต่ระบบของเราเนี่ยเราใช้คนดู ตามไปด้วย นะครับเพราะว่าฟิวเจอร์มันมันเล่นเล่นสั้นมากเออเล่นมันเล่นสั้นมากโดยสรุปแล้วนะครับก็คือ Elliott Wave จะว่ายังไงไม่รู้แต่ทฤษฎีในการเทรดหุ้นเนี่ยคือ Dow Theory คือมันเป็นที่ Dow Theory เนี่ยมันเป็นตัวควบคุมทั้งหมดคือจุดที่ลุงโฉลกบอกว่าห้าสิบจุดเนี่ยความหมายคืออะไรคือถ้าหลุด หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยคือ Dow Theory มันแพ้ไง มันก็จะเป็นขาลงไปเลยแสดงว่าขึ้นห้าจบไปละ นึกออกไหมครับแต่จบไปในขณะที่ต่างประเทศ sentiment ยังดีอยู่มันก็จะไม่ลงไปแรง แต่แต่จุดตรงนี้นะครับจุดที่ หนึ่งพันสองร้อย ตรงนี้หนึ่งสองหนึ่งสี่อ่ะถ้าหลุดเนี่ยก็คือจบทั้งหมดฮะ สรุปว่าตรงเนี้ย อันนี้เป็นห้าจะทำ A หลุดตรงนี้ครับ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบหกนะฮะตรงเนี้ย Dow Theory ตรงนี้นะครับ ทุกครั้งถ้าหลุดนะครับแต่เราก็รู้ต่อไปว่า A นะสมมติอันนี้เป็นห้าจบนะครับ A ลงมาตรงนี้นะครับก็จะเด้งขึ้นไปเป็น B ทีหนึ่งมันมีเวลาแก้ตัวอีกนี่คือประโยชน์ของ Elliott Wave Theory ก็เหมือนที่คุณลุงโฉลกบอกว่าเราแค่คาดผมใช้คำว่าคาดว่ามันเป็นอะไรแต่เราไม่ไปปักใจ ว่ามันคืออะไรนึกออกไหมครับเนื่องจากทฤษฎี Elliott Wave Theory มีกฎและข้อยกเว้น เยอะมากถามว่าทำไมต้องมีกฎและข้อยกเว้น ในในโลกใบนี้ไม่ว่ากฎอะไรก็มีข้อยกเว้นทั้งหมดนะครับไม่มีกฎอะไรที่ว่าไม่มีข้อยกเว้นนะครับเพราะฉะนั้นใน Wave Wave Theory ก็คือ Dow Theory ที่ปรับปรุงมาแต่ผมพิสูจน์มาแล้วนะครับว่า Elliott Wave Theory ถ้านับกับ Set Index นะครับไม่เคยหลอก ครบห้าคลื่นทุกครั้ง Time Frame เจ็ดปีเจ็ดเดือนเจ็ดวันให้มากที่สุดตามนั้นถ้าเลยแล้วคุณไม่ต้องหวังเพราะอะไรครับการปรับฐานท่านนี้จะเป็นคลื่น A นี่จะเป็นคลื่น B แล้วตรงทำคลื่น C เป็นคลื่นสี่ที่ใหญ่มากมันเป็นคลื่นสี่ลักษณะของคลื่นสี่ที่เป็น major wave มันไม่ใช่แล้วมันไม่ควรใช้เวลาปรับฐานตรง A B C เนี่ยเกินกว่าหนึ่งปี ถ้าเกินกว่าหนึ่งปีเนี่ยมันเป็นขาลงเพราะว่าในทฤษฎีดาวบอกว่านะครับแนวโน้มขึ้นนะครับแนวโน้มหลักเนี่ยเวลาต้องมากกว่าหนึ่งปีแนวโน้มรองเนี่ยนะครับจะมีเวลาน้อยกว่าหนึ่งปีเพราะฉะนั้นคลื่นสี่ตรงนี้เรียกว่าแนวโน้มรองแนวโน้มหลักเป็นขึ้นแนวโน้มรองเป็นลงนะครับ จากตรงนี้มาถึงตรงนี้เกินหนึ่งปีแล้วนะเพราะนั้นอันนี้จะเป็น A B C ไม่ได้ เพราะเกินหนึ่งปีถูกไหมครับแสดงว่า A B C ของคลื่นสี่อันนี้จบไปแล้วอันนี้เป็นคลื่นห้าแน่นอน นะครับแล้วคลื่นห้าอันนี้เฟลหรือเปล่าจบแค่นี้หรือเปล่าติดตามต่อไปแค่นั้นเอง นะครับโดยใช้อะไรครับ Dow Theory นะครับการขึ้นมาลงมาตรงนี้นะครับถ้าหลุดตรงนี้ ราคาปิดนะครับของเมื่อที่ขึ้นมานะครับประมาณเราดูในในนี้ก็ได้นะครับ เรากลับมาดูในนี้ตรงนี้นะครับถ้าหลุดเมื่อไหร่นะครับ ถ้าหลุดตรงนี้เมื่อไหร่นะครับ หนึ่งสี่เก้าห้าจุดสองสอง นะครับ ขึ้นห้าจบแล้ว ก็พอดีที่ลุงฉลวบอกห้าสิบจุดเนี่ย ใช่ไหมก็ตรงกันไง นะครับ ลุงฉลวตัดสรู้เลยนะรู้เลยไม่ได้ดูกราฟแต่รู้ที่มันจริงๆก็ตามตามทฤษฎีเรา นะครับแต่การลงก็ลงไปเป็นคลื่น A แล้วก็จะทำ B อีกทีหนึ่ง ซึ่ง B ก็สามารถขึ้นมาที่ หนึ่งพันหกร้อย ได้อีก นะครับและคลื่น B ของเมืองไทยหลายๆครั้งทำสูงกว่าคลื่นห้าด้วย ถูกต้องฮะ ขึ้นไป หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ก็ได้ แต่ลักษณะการขึ้นก็คือจะไม่มี volume volume จะบางมากวันละ สามสี่ หมื่นล้านแล้วก็หุ้นขึ้นเป็นหลายตัว ถูกต้องแล้วก็จะลงทำ C นะครับ C จุดตัดสินก็คือสุดท้ายก็คือถ้าหลุด หนึ่งพันสองร้อย เนี่ย ไปละห้าร้อย ถ้าไม่หลุดก็พร้อมที่จะไป นะครับ
เป็นประโยชน์นะพี่เพราะว่าเออถ้าเกิดอะไรขึ้นเราก็มองจุดตายเราอ่ะพันสอง
คนที่เล่นหุ้นแล้วแล้วแล้วล้มเหลวเพราะอะไรครับเพราะไปจับ Elliott Wave Theory จะเอา Elliott Wave Theory เป็นทฤษฎีหลักไม่ใช่มันก็ชี้ใช้เขียวแดงของลุงโฉลกนั่นแหละคือสัญญาณซื้อสัญญาณขายมันสั่งให้ขายขายก่อนไปขึ้นอะไรไม่รู้ พอมันสั่งขายเสร็จพอมาสั่งซื้อใหม่เรารู้แล้วว่าไอ้ที่มันขายอะขึ้นอะไรนึกออกไหม หลังจากมันขึ้นไปมันสั่งซื้อเราก็ซื้อไปเราไม่สนใจแล้วว่าขึ้นอะไรแต่พอมันสั่งขายใหม่รู้แล้วที่ขึ้นมาเนี่ยขึ้นอะไรนึกออกไหมครับนี่คือการใช้ Elliott Wave Theory ที่ถูกต้องแต่คนเนื่องจากนะครับต้องการเก่งต้องการมีราคา ก็มักจะมาบอกว่าตรงนี้มันขึ้นนี้ขึ้นนี้ขึ้นนี้นะครับเอางี้ดีกว่านะครับถ้าใครเก่ง Elliott Wave จริงๆนะครับ ตอนนี้ขึ้นอะไร ให้ฟันธงถ้าถ้าผิดเสียราคาเลยนะคนที่รู้ Elliott Wave จริงๆอ่ะสามารถรู้ทำนายได้หมดว่ามันขึ้นอะไรอ่ะช่วยบอกหน่อย ลุงบอกไม่ได้ผมก็บอกว่าลุงบอกว่า
ถ้าไม่ใช่เสีย
ถ้าไม่ใช่
เสียเท่าไหร่
ผมก็จะบอกว่าผมคาดว่ามันเป็น แต่ผมไม่ได้มีปัญหาว่ามันเป็นอะไรเพราะว่าถ้ามันหลุด จุด stop loss ของ Dow Theory ผมขาย ง่ายไหมครับถ้ามันเบรก หนึ่งพันหกร้อย ขึ้นไปผมซื้อ โอเคไหมครับ ง่ายๆไง
ไม่ง่ายหรอกฟังลุงโฉลกกับพี่นิพนธ์แบบมันแบบมันหมุนติ้วๆอ่ะ สมองมันแบบเส้นแบบโอ้โหลุงลังเลยอ่ะ คืออะไรก็ไม่รู้
เราต้องการหาความ
เรายิง simple ที่สุดเลยนะฮะก็ที่ฟังมาก็แสนจะ simple ไม่รู้ว่างงอะไร น่าน่าจะง่าย ถ้าอยากจะดูให้ละเอียดนะอย่างเช่นว่าขึ้นไปคราวนี้เป็น B ไหม B ประกอบด้วยหนึ่ง สอง สามเป็น B แต่ถ้าไม่ใช่ B ล่ะถ้าเป็นถ้าเป็นหนึ่งล่ะมันประกอบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามันต้องมี bearish convergence ที่ยอด ถ้าไม่มี bearish convergence มันก็มีทางเป็น B มากกว่าเป็นหนึ่งเห็นไหม หรือลงเนี่ยถ้าไม่มี bullish convergence มันก็เป็น V shape correction ซึ่งแปลว่า B ลง C เนี่ยเป็น fail นับลงมา sub wave ได้ไม่ถึง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อย่างเงี้ยมันมีทฤษฎีของมัน support อยู่ ถ้าจะพนันกันจริงๆนะ เรียนให้จบมันมี นะแต่มันยากต้องเรียนให้จบจริงๆนะ มันจะมี indicator บางตัวพอให้เราเห็นแน่นอน แต่การใช้ indicator ก็ต้องระวัง indicator เนี่ย measure of momentum มีเยอะแยะเลยอย่าใช้ซ้ำกัน มัน agree กันหมดอะ measure of volatility measure of speed เห็นไหมฮะ measure of อะไรอะไรต่างๆ นานาเนี่ยนะฮะ เช่น volatility เราอาจจะใช้ เอ ที อาร์ momentum เราอาจจะใช้ อาร์ เอส ไอ นะฮะ ไอ้ speed เราอาจจะใช้ ซี ซี ไอ อย่างนี้เป็นต้น ใช้ moment ใช้ indicator ให้เป็น บางคนเนี่ยที่เขียนมาถามเนี่ยบอก indicator มัน agree กันหมดเลยครับ เข้าได้ยัง ก็มันเรื่องเดียวกันอะ มันโมเมนตัมทั้งนั้นเลยนะฮะ เช่นเอา เอ็ม เอ ซี ดี มา agree กับ อาร์ เอส ไอ agree กับอ่า stochastic มันเรื่องเดียวกันหมดเลย ยังไงมันก็ต้อง agree กัน เพราะมันเป็น measure of momentum เหมือนกัน ทำไมไม่ measure speed ล่ะ deviation from regression line เท่าไหร่ ทำไมไม่ measure volatility ล่ะ ค่า average true range เท่าไหร่ เห็นไหมเพราะฉะนั้นการเอา technical มาใช้เนี่ย ต้องรู้ให้หมดนะ ไม่ใช่รู้นิดหน่อย ต้องหมดแล้วเอามาประมวลผล ถือว่าไม่ใช่เรื่องง่ายนะฮะ พอรู้หมดปั๊บเราก็ดู possibility มีอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม แต่ละอันมี probability เท่าไหร่ เห็นไหมฮะ แล้วเอาพวกนี้เข้ามาประกอบเพื่อหา probability มากน้อย แล้วเสร็จแล้วถึงเอาไปคำนวณค่า risk เมื่อได้ค่า risk แล้วเอาไปคำนวณ position sizing เห็นไหมครับ มันต้องครบนะฮะ เพราะถ้าไม่ครบเนี่ยนะฮะก็มีทางเลือกสองทาง ไป ฟังอาจารย์นิพนธ์ fundamental เป็นไงเล่นตามไป นะฮะ หรือเอาโง่ๆแต่มีข้อแม้ข้อเดียวนะ ตาต้องไม่บอดสีนะฮะ ตามเขียวแดงของลุงไป นะฮะ ไม่ขาดทุน
โง่และตาบอดสีเหมือนกันเลย
ถ้าตาบอดสีได้เสร็จ
เขียวแดงแดงเขียว
ก็มีมีลูกศิษย์คนหนึ่งตาบอดสี แต่เขาแยกแยกโทนเป็นสีเทาออกก็พอไปได้ นะครับ
อ่าแล้วทั้งสองท่านน่ะกว่าจะรู้แบบหนึ่งสองสามที่พูดถึงกี่ปีคะกว่าจะเรียนรู้แบบนี้คะ
ลุงเริ่มต้นมาจาก ความยากจนนะลุงเสี่ยงไม่ได้นะมันต้อง ทดสอบก่อน ทดสอบก่อน ทดสอบนานมากฮะทดสอบอยู่สองสามปีนะทำ
ทดสอบแบบกระดาษหรือแบบ
ฮะแล้วก็ใช้ run run computer program นะฮะเพราะสมัยก่อนคอมพิวเตอร์มันช้า การที่เราจะคำนวณ optimization เนี่ยนะ เช่น เช่น moving average crossover เนี่ยสามกับห้า สามกับหก สามกับเจ็ด ทุก combination เลยเนี่ย ใช้เวลาหลายวันนะฮะ จนกระทั่งเราได้ข้อมูล จากข้อมูลเนี่ยเอาข้อมูลนี้มาทดสอบกับแต่ละตลาดอีก และแต่ละหนึ่งตลาดก็ทดสอบขณะที่ขึ้น ขณะที่ลง ขณะที่ sideway ทดสอบ หนึ่ง ปี ห้า ปี สิบ ปี จนได้ข้อมูลใหญ่เนี่ยเป็น pattern pattern อันนี้เนี่ยจะเอามา analyze อีกทีก็เป็น metadata ของทั้งหมดนะฮะ เพื่อหาจุดซึ่งไม่ขาดทุน เพราะฉะนั้นมันเริ่มต้นมาไม่เหมือนกันนะฮะลุงนี่เริ่มต้นจากความยากจน effort ที่จะขาดทุนไม่ได้นะฮะเพราะฉะนั้นกำไรไม่พูดถึงเลย เอาแค่ไม่ขาดทุนนะครับ แต่ของอาจารย์นี่ทำกำไรก็ก็เป็นคนละวิธีกัน แต่ผมว่าถ้าใครผสมกันได้นะหนึ่งไม่ขาดทุนสองกำไร โอ้
ชนะเลิศ
นะ
ค่ะแล้วทางพี่นิพนธ์กี่ปีกว่าจะรู้อะไรอะไรของพี่นิพนธ์
เริ่มมา ผมใช้เวลาประมาณ สาม ปีนะครับ คือจริงๆ ผมมี backup มีความรู้ทางด้านของพื้นฐานอยู่แล้วนะครับเพราะอยู่แบงก์ชาติมานะครับก็จะรู้เรื่อง macro ค่อนข้างที่จะเยอะ จริงๆ มันมีประโยชน์นะครับ แต่เวลาถามว่าเวลาตัดสินใจซื้อขายเนี่ยถามว่าหุ้นตัวนี้เป็นหุ้นพื้นฐาน เราแค่รู้นะ ว่ามันเป็นหุ้นพื้นฐานแต่เราไม่สนใจอะไรมันเลยนะ ว่ามันจะกำไรเท่าไหร่นะ เรารู้ว่ามันจัดอยู่ในกลุ่มพื้นฐานที่นั่นเอง เพราะในกราฟมันจะบอกเราหมดว่าถ้าพื้นฐานไม่ดีมันจะลงแล้วนะ บ้านปูหลุด แปดสิบ จะลงแล้วนะ มันจะบอกเราเองนะครับ พื้นฐานมันกำลังจะ change มันกำลังจะเปลี่ยนในทางไม่ดีนะครับ กราฟมันจะบอกเราเอง แต่ถ้าเราเรารู้ว่าเรากำลังเล่นอยู่กับอะไร ถ้าเป็นหุ้นพื้นฐานก็สามารถถือลงทุนได้ ถ้าซื้อจากข้างล่างใช่ไหมครับ ถ้าเป็นหุ้นเก็งกำไรก็ต้องเล่นเป็นรอบนะครับ แต่ถ้าหุ้นหุ้นคือหุ้นจริงๆ การเล่นหุ้นให้ได้กำไรไม่ว่าหุ้นอะไรประเภทไหนนะ ใช้วิธีถือ แต่ต้องซื้อจากที่ต่ำแล้วใช้วิธีถือทั้งหมดอะแล้วก็หาสัญญาณขายอย่างเดียวนะครับพอพอเป็นสั่งขายก็คือขายนะครับ วิธีก็คือเหมือนกันนะครับ ไม่ได้แตกต่างกัน เราก็คืออยู่ risk management เหมือนกัน เราไม่ได้อยู่ return แน่นอนนะครับ เพราะว่าเราดู stop loss เป็นหลักนะครับ มีสั่งซื้อซื้อถ้า stop loss ใช่ไหมตรงนี้อย่างอย่างวันเนี้ยสัญญาณของตลาดบอกว่าเนี่ยมันจะปรับฐานละวันเนี้ยที่เรานั่งอยู่วันเนี้ยนะครับ
เชนอยู่สวยเลย
นะครับ แสดงว่าแต่มันบอกว่าไม่ได้ลงเยอะแต่บอกมันจะปรับฐานแล้ว เพราะนั้นคนเล่นฟิวเจอร์ก็ที่ long อยู่ต้องระวังแล้วนะ ตอนนี้วินาทีนี้ที่เรานั่งอยู่ตรงเนี้ยแสดงว่า ทีเฟกกำลังจะลง ตอนนี้มันบอกเนี่ยนั่งมองอยู่เนี่ยมันบอก
ไม่ใช่เดี๋ยวดูกันตอนจบ
บอกว่านะครับว่าเปิดตลาดมาสงกรานต์นะลงแน่มันบอกนะครับว่ามันลงแต่ลงไม่เยอะ แต่สิบจุดเยอะไหมครับ เยอะครับ
ค่ะนั่นก็เป็นประสบการณ์ทั้งสองท่านนะคะก็ทางลุงฉลกเองคุยกันมาก็บอกตั้งใจจริงๆในเรื่องราวของการลงทุนแล้วก็ มีความยากลำบากมันไม่ใช่เรื่องง่ายมาจากเงินกู้ของลุงคือกู้เงินมาต้องต้องระวังไม่เสียส่วนพี่นิพนธ์ได้จากประสบการณ์เอาล่ะนักลงทุนที่ฟังคุยอะไรกันได้ไหนไม่ได้อะไรเข้ากระเป๋าตังค์เลยเดี๋ยวไม่เป็นไรในช่วงหน้าเดี๋ยวคุยกันต่อเนื่องหุ้นในประเทศไทยในตอนนี้น่ะไอ้หุ้นที่ทางคุณนิพนธ์พูดถึงเนี่ยหุ้นปิโตหุ้นน้ำมันหุ้นสื่อสารนะคะตรงนี้แหละนะคะใครถือหุ้นอะไรไว้ก็ไม่ต้องไปไหนนะในช่วงหน้ากันนะคะช่วงนี้พักสักครู่ก่อนค่ะ